ใครอย่าไปว่าขุยอันนะครับขุยอันเป็นเป็นเป็นก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆนะครับผมเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็กวนเบาๆด้วยนะครับน้องขุยอันนี่คือผมว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ รู้สึกดีชอบหรืออะไรนะครับแล้วก็ที่จะมาสนับสนุนผมมาส่งอะไรให้ผมพวกคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่านะครับทำคลิปให้น้องเขาน่ารัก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 นะครับให้เป็นให้เป็นเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับผม เนาะ ดีกว่าคือวันไหนเพื่อนๆอยากเห็นเข้ามาเจอกับผมอะไรเงี้ยมาเจอพร้อมนู่นพร้อมนี่ทุกคนมีสิทธิ์หมดครับผมแล้วก็เจอกันเป็นเพื่อนกันเพื่อนๆอยากเป็น เอฟ ซี เขาเยอะแยะมากมาย เราห้ามไปว่าเขานะครับทุกคนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับที่ที่มาอยู่กับผมอย่าให้เอารังสีของผมกับกามินไปทำให้ทุกคนเป็นคนผิดนะครับผมหรือการแสดงอะไรที่มันมากเกินผมก็จะพยายามเบรกตอนหลังนะครับเพราะว่าการแสดงเนี่ยมันจะทำให้บางทีมันเป็นปัญหาระดับระดับประเทศตีกันได้นะครับ ประเทศน้อยๆของที่เราสร้างกันมาเองมันตีกันได้นะครับแล้วมันจะเป็นข่าวที่กลายเป็นเกลียดกันได้นะครับเราเราควรจะให้เกียรติทุกที่เท่าๆกันนะครับ